สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเราจะอัปเดตข่าวสารล่าสุดและอัปเดตความคืบหน้านะครับที่น่าสนใจของลุงพลให้ท่านฟังทุกวันเลยนะครับ ชมภาพประวัติศาสตร์จินตหราพูนลาภลุงพลเคียงคู่บนเวทีงานบวงสรวงพญาเต่างอยนักร้องสาวเสียงพิณอย่างคุณจินตหราพูนลาภเจ้าของผลงานเพลงเต่างอย นำชาวบ้านนับพันรำบวงสรวงและไหว้สาพญาเต่างอยบรรยากาศนั้นเป็นไปอย่างคึกคักท่ามกลางนักท่องเที่ยวนับหมื่นพร้อมขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเต็มวงคู่กับลุงพลแห่งบ้านกกอกลุงของน้องชมพู่ วันที่ 1 กันยายน 63 ที่ลานพญาเต่างอยสวนสาธารณะริมน้ำพุงตำบลเต่างอยอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครได้มีพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในงานไหว้สาพญาเต่างอยและไหลเรือไฟประจำปี 2563 โดยบรรยากาศนะครับเต็มไปด้วยความอิ่มบุญกันทั่วหน้าจากนั้นนะครับก็มีการถวายองค์พระป่าเพื่อสมทบการก่อสร้างสะพานบุญเฉลิมพระเกียรตินะครับพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เชื่อมต่อระหว่างพญาเต่างอยไปยัง วัดพระธาตุเต่างอยนะครับท่ามกลางการคัดกรองโควิด -19 อย่างเข้มข้นนะครับต่อมาในเวลา 14 นาฬิกานะครับนักร้องสาวเสียงพิณอย่างคุณจินตหราพูนลาภเจ้าของเพลงเต่างอยนะครับอันโด่งดังแต่งชุดสีแดงนะครับร่วมกันกับชาวบ้านนับพันนะครับแต่งกายด้วยชุด ชนเผ่าภูไทยพื้นเมืองนะครับได้รำบวงสรวงถวายแก่พ่อปู่พญาเต่างอยนะครับโดยใช้เพลงเต่างอยและเพลงทำนองดนตรีพื้นเมืองนะครับ ใช้เวลากว่า 1 ชั่วโมงนะครับจึงเสร็จพิธีนะครับ จากนั้นเวลา 16 นาฬิกานะครับนายมนสิทธิ์ ไพศาลีธนวัฒน์นะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนะครับทำพิธีเปิดงานไหลเรือไฟนะครับ อำเภอเต่างอยประจำปี 2563 อย่างเป็นทางการนะครับก่อนที่คุณจินตหราพูนลาภจะขึ้นเวทีนะครับเปิดคอนเสิร์ตแบบเต็มวงนะครับซึ่งมีการเชิญลุงพลหรือชัยพลวิภานะครับแห่งหมู่บ้านกกอกลุงของน้องชมพู่นะครับขึ้นเวทีด้วยนะครับ ผ้าฝ้ายย้อมครามสีน้ำเงินนะครับ เข้าสลับลายสก๊อตนะครับสีขาวและร้องเพลงคู่กันกับนักร้องสาวนะครับโดยมีแดนเซอร์คือป้าถอนและป้าจำลองนะครับคอยสร้างสีสันตลอดเวลานักร้องสาวเสียงพิณยังโชว์นะครับเสียงแหบเสน่ห์นะครับ อีกหลายเพลงมีแฟนคลับของจินตหรานะครับและแฟนคลับของลุงพลนะครับมาติดตามชมกว่า 10,000 คนครับ นอกจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงตอบรับนะครับจากแฟนเพลงนะครับที่ได้ชื่นชมลุงพลไว้นะครับก็มาฟังกันเลยนะครับคนแรกนั้นบอกว่าสุดยอดค่ะลุงพลพี่จินน้องไอซ์คนต่อมาบอกว่าขอชื่นชมทีมงานคุณภาพของพี่จินตลาและตัวพี่จินเองน่ารักมากค่ะให้เกียรติแขกรับเชิญได้ดีมากๆค่ะขอชื่นชมจากใจจริงค่ะและขอให้ทีมงานพี่ปังๆยิ่งขึ้นไปค่ะขอบคุณที่ให้โอกาสลุงพลได้แจ้งเกิดในวงการด้วยนะคะถือว่าพี่ได้ทำบุญไปในตัวด้วยค่ะคนต่อมาบอกว่าเย่เย่ขอเสียงหน่อยจ้าลุงพลพี่จินของพวกเรามาแล้วคนต่อมาบอกว่า ตอนพี่จินชวนลุงพลไปซ้อมกันสองคนน้องไอซ์มีความหวงลุงพลแทนป้าแตนฮ่าฮ่าฮ่าน่ารักทั้งเวทีค่ะคนต่อมาบอกว่าคักคักมวนมวนลุงพลร้องเพลงเพราะน้องไอซ์เต้นพริ้วมากนัดชิวก็เก่งมากดูไปยิ้มไปลุงพลและน้องไอซ์ขอให้ปังๆได้เป็นซุปตาเป็นบอยแบรนด์ระดับอินเตอร์คนต่อมาบอกว่า ด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใครเข้ามาคอมเมนต์ด้วยถ้อยคำดีๆขอให้เจริญเจริญยิ่งขึ้นไปคนต่อมาบอกว่า น้องไอซ์เบาได้เบาเกรงใจแดนเซอร์พี่จินตลาด้วยคนต่อมาบอกว่า ใครกดไลค์เมนนี้ขอให้รวยๆนะคะคนต่อมาว่าคุณจินตลานอกจากร้องเพลงไพเราะแล้วยังเป็นคนมีจิตใจดีงามรวมทั้งไหวพริบ หลายอย่างบนเวทีแสดงถึงภาวะการเป็นผู้นำขอชื่นชมด้วยใจจริงค่ะ คงจะดังอีกนานเพราะได้ทีมงานที่ยอดเยี่ยมมีความพร้อมหลายด้านสังเกตจากการเตรียมงานอย่างมืออาชีพสุดยอดค่ะฝากดูแลลุงพลและครอบครัวด้วยนะคะเพราะเขาเป็นคนซื่อและเป็นคนดีค่ะคนถัดมาบอกว่าคนเยอะมากน้องไอซ์ไม่กลับไปเป็นนักข่าวแล้วเหรอคะเป็นแดนเซอร์ไปซะละฮ่าฮ่าคนถัดมาบอกว่า หนุกหนานมากๆเลยดูไปยิ้มไปจนฟันแห้งหมดแล้วฝากคุณจินตลาดันลุงพลให้ดังสุดๆค่ะคู่คุณจินไปนานๆนะคะรักคุณจินตลารักลุงพลค่ะคนถัดมาบอกว่าดูไว้ซะสาวิตรีคนถัดมาบอกว่าสุดยอดไปเลยครับลุงพลพี่จินตลาสู้ๆครับลุงพลป้าแตนคนถัดมาบอกว่า ดีต่อใจมากๆขอบคุณพี่จินที่พาลุงพลป้าแตนน้องไอซ์นัทชิวขึ้นเวทีนะคะดูแล้วมีความสุขมากๆค่ะจากที่พี่มีแต่ความทุกข์ในใจในวันนี้ได้ดูคลิปนี้แล้วมีความสุขมากๆค่ะช่วยต่อชีวิตของพี่ไปอีกค่ะวันนี้มีความสุขมากๆค่ะขอบคุณมากๆนะคะรักคุณจินตลาที่สุดเลยจ้าคนมาบอกว่า สุดยอดมากค่ะเก่งและน่ารักมากๆบรรยากาศอบอุ่น ชมแล้วมีความสุขมากค่ะ FC ทั้งลุงพลทั้งจินตลาค่ะ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเสียงตอบรับนะครับและคำชื่นชมจากประชาชนนะครับและแฟนคลับของลุงพลและพี่จินตลานะครับยังไงก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันด้วยนะครับว่ารู้สึกอย่างไร ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเราจะอัปเดตข่าวสารและความคืบหน้าล่าสุดของลุงพลมารายงานให้ท่านฟังทุกวันเลยนะครับ ล่าสุดนะครับพร้อมแล้วลุงพลเตรียมขึ้นเวทีร้องเพลงเต่างอยปะทะจินตลา แฟนคลับลุงพลนะครับเดินทางไปจับจองพื้นที่เพื่อรอดูลุงพลขึ้นเวทีคอนเสิร์ตร้องเพลงเต่างอยนะครับคู่กับคุณจินตลาในงานบวงสรวงพญาเต่างอยนะครับที่จะจัดขึ้นในช่วงบ่ายวันนี้นะครับและช่วงเช้าที่ผ่านมาลุงพลนะครับได้ร่วมทำบุญตักบาตรที่ลานพญาเต่างอย บริเวณลานพญาเต่างอยนะครับวันนี้เต็มไปด้วยแผงลอตเตอรี่นะครับจำนวนมากที่มาวางขายนะครับเรียงรายเพื่อรอให้คนที่มาเที่ยวงานนะครับบวงสรวงพญาเต่างอยได้เสี่ยงโชคกันนะครับส่วนเลขเด็ดนะครับของลุงพลคือ83นะครับ รวมถึงเลขเด็ดของน้องชมพู่นะครับ ที่มาเข้าฝันนะครับคือ41ก็เกลี้ยงแผงเหมือนกันนะครับ แต่นะครับหวยออกครับที่เลข97นะครับซึ่งเป็นเลขที่บ้านของลุงพลนะครับซึ่งถ้ากลับเป็น79นะครับก็จะถูกกันเต็มๆนะครับเห็นว่าถูกกันหลายคนเลยนะครับส่วนบริเวณ เวทีตอนนี้นะครับเต็มไปด้วยกลุ่มแฟนคลับของคุณจินตลาและลุงพลเป็นจำนวนมากนะครับมาจับจองพื้นที่ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับแม้ว่าคอนเสิร์ตจะ เริ่มขึ้นในช่วงเย็นวันนี้นะครับ อย่างกลุ่มนี้นะครับเดินทางมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมากันเป็นคันรถเลยนะครับเพื่อรอฟังลุงพลร้องเพลงเต่างอยและรอร่วมงานบวงสรวงช่วงเย็นวันนี้ และเมื่อตั้งแต่นะครับช่วงเช้าเวลา 7 นาฬิกานะครับทั้งลุงพลป้าแต๋นและทีมงานของคุณจินตลานะครับได้เดินทางมาที่ลานพญาเต่างอยเพื่อมาทำบุญนะครับตักบาตรให้กับพระสงฆ์นะครับโดยลุงพลนั้นนะครับได้เดินทางมาถึงพญาเต่างอยนะครับในเวลา 7:09 น.ครับซึ่งก็ตรงกับเลขหวยแล้วนะครับ ซึ่งทันทีนะครับที่ลุงพลและป้าแต๋นปรากฏตัวนะครับภายในงานนะครับบรรดาประชาชนนะครับที่ดูข่าวติดตามลุงพลนะครับและเหล่าแฟนคลับนะครับต่างเข้ามาขอถ่ายรูปกับลุงพลป้าแต๋นเป็นจำนวนมากนะครับทำให้บรรยากาศการทำบุญในช่วงเช้านั้นเป็นไปอย่างคึกคักนะครับ ลุงพลและป้าแต๋นนะครับบอกว่าพวกตัวเองนะครับนั้นตั้งใจเดินทางมาทำบุญที่ลานพญาเต่างอยนะครับก่อนที่จะมีพิธีบวงสรวงเต่างอยนะครับในช่วงบ่ายวันนี้นะครับและรู้สึกนะครับดีใจและซาบซึ้งใจนะครับมากที่เดินทางมาทำบุญแล้วมีประชาชนเข้ามาให้กำลังใจนะครับซึ่งลุงพลนั้นถึงขั้นว่ากลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เลยนะครับพร้อมบอกว่าตัวเองอยากขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ครอบครัวของตัวเองนะครับจนมีวันนี้ได้นะครับและวันนี้นะครับก็จะตั้งใจร้องเพลงและทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เพื่อสร้างความสุขนะครับให้บรรดาแฟนๆนะครับทุกคน ด้านคุณอุ๊บวิริยะนะครับนักปั้นมือทองนะครับวันนี้ได้เดินทางไปที่ หมู่บ้านกกอกอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่วันนี้นะครับไม่ได้เดินทางมาคนเดียวนะครับได้พาน้องชาไทยวิยาทิต แฝพิมายนะครับ นายแบบหนุ่มรูปหล่อในสังกัด Off Model Thailand นะครับมาด้วยเพื่อมาสอนเดินแบบให้กับลุงพลนะครับก่อนที่จะเดินแบบในวันที่ 6 กันยายนนี้นะครับที่ศูนย์การค้าตะวันนาบางกะปินะครับทันทีที่ ไปถึงบ้านลุงพลนะครับก็มีแฟนคลับลุงพลนะครับมาขอถ่ายรูปจำนวนมากนะครับจากคุณอุ๊บวิริยะนะครับพร้อมน้องชาไทยนะครับก็ได้ชิมส้มตำร้านตำแหลกนะครับฝีมือของป้าถอนป้ารองนะครับ นอกจากนี้นะครับยังได้เดินทางเข้าให้กำลังใจแม่น้องชมพู่นะครับด้วยนะครับโดยได้มอบเงินช่วยเหลืออีก 5,000 บาทนะครับก่อนจะนำคลิปวิดีโอนะครับ MV เพลงฟ้ามืดไม่นานนะครับผลงานเพลงเก่านะครับของโกการันนะครับที่ featuring กับนาธานโอมานะครับซึ่งได้มีการตัดต่อนำภาพของพ่อแม่นะครับไปอยู่ใน MV เพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการให้กำลังใจนะครับที่ได้ทดลองตัดต่อมาให้แม่น้องชมพู่นะครับดูก่อนโดยถ้าแม่พอใจหรือเห็นด้วยนะครับก็จะมีการอัปโหลดลง YouTube นะครับซึ่งหากกระแสตอบรับดีนะครับก็จะมีการแบ่งส่วนแบ่งนะครับให้กับแม่ ในภายหลังนะครับแต่ตรงนี้นะครับแม่น้องชมพู่นะครับยังไม่ได้ตัดสินใจครับ ซึ่งนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับและเป็นการรายงานข่าวนะครับจากหลายๆสถานการณ์โดยรวมนะครับในวันนี้หากใครนะครับถูกเลขถูกหวยนะครับก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับใต้คลิปนี้สำหรับเลข 97 นะครับเลขในตำนานในวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ